สิ่งที่พี่เน่รอคอยมานานๆนะคะ ก็ได้มาถึงแล้วค่ะ นั่นก็คือนมข้นหวานแบบเจนะคะ แล้วก็เป็นนมข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ ตรามะลิค่ะ เขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เน่ Oriental Coffee ค่ะ ค่ะพี่เน่จะมาบอกข่าวดีนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พี่เน่รอคอยมานานๆนะคะ ก็ได้มาถึงแล้วค่ะ นั่นก็คือนมข้นหวานแบบเจนะคะ แล้วก็เป็นนมข้าวโอ๊ตด้วยค่ะ ตรามะลิค่ะ เขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นนมข้าวโอ๊ตข้นหวานค่ะ นี่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เจนี่คือทานได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สายรักสุขภาพค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรามีนมข้าวโอ๊ตข้นหวานนะคะ มาทำให้เมนูสุขภาพของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดหลอดแล้วก็ชิมไปด้วยกันเลยค่ะ ว่านมข้าวโอ๊ตข้นหวานตรามะลิเนี่ยค่ะเขามีรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมไปด้วยกันเนาะ พี่เน่ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่านมข้าวโอ๊ตข้นหวานตรามะลิเนี่ยค่ะเขาเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกเลยวันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของมะลิเขาเลยนะคะ ซึ่งพี่เน่ตื่นเต้นมาก <laughs> เอาจริงๆ ถ้าหากว่าเราดูจากสีนะคะ ก็สีนี่คืออารมณ์เหมือนนมข้นหวานทั่วไปเลยนะคะ ก็จะสีเหลืองๆนวลๆคือความหอมเขาจะหอมแบบ หอมข้าวโอ๊ตอ่ะ เหมือนเรากินนมข้าว มันจะมีความแบบความหอมข้าว เหมือนเรากินนมข้าวเลยอะแต่หวานๆเฮ้ยอร่อยอร่อย คือจะเป็นเหมือนกลิ่นแบบน้ำนมข้าวอะแล้วก็มีความหอมความหวานนะคะ แล้วก็มีความมันเพราะฉะนั้นนะคะพี่เน่ว่า อันนี้เอาจริงนะ เอาไปบีบใส่ขนมปังก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าส่วนประกอบของเขามีอะไรบ้าง มีน้ำตาล มีข้าวโอ๊ตผง แล้วก็มีน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าทุกอย่างมันก็คือแบบคือเจทานได้ plant based เลยนะคะ สายสุขภาพคือแบบทานได้เลยเนาะ แต่ว่าถ้าสายสุขภาพมากๆก็คือทานเยอะไม่ได้นะคะ ก็มีน้ำตาลอยู่เนาะ นี่นะคะ มี plant based ให้เราด้วยนะคะ ทีนี้พี่เน่ว่าเดี๋ยวเรามาลองทำเมนูเครื่องดื่มกันสักเมนูหนึ่งดีกว่านะคะ ว่าถ้าหากว่าเราจะทำเป็นเมนูกาแฟเย็น แล้วเราจะมาใช้ตัวนมข้าวโอ๊ตข้นหวานของมะลิเนี่ยค่ะ จะไปด้วยกันได้ไหม รสชาติที่ได้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทำกาแฟกันเนาะ สำหรับเมนูวันนี้ที่พี่เน่จะทำนะคะ ก็เดี๋ยวพี่เน่จะทำเป็นเมนูเอสเพรสโซ่เย็นละกันค่ะ เอาง่ายๆเนาะก็เอสเพรสโซ่เย็นนะคะ ก็คือว่าเราก็จะใช้กาแฟ2ช็อตนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะดึงน้ำกาแฟกันออกมาที่4ออนค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เน่ไปทำน้ำกาแฟก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เน่ก็ได้น้ำกาแฟ2ช็อต4ออนออกมาเรียบร้อยค่ะเอสเพรสโซ่เย็นของเรานะคะถ้าหากว่าเป็นสูตรปกติทั่วไป เราก็จะเป็นกาแฟ4ออนแล้วก็นมผสม1ออนครึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้เราไม่ใช้นมผสมเนาะเราก็คือใช้เป็นนมข้าวโอ๊ตข้นหวานกันเลยนะคะเดี๋ยวพี่เน่ก็จะบีบนมข้าวโอ๊ตข้นหวานตรามะลินะคะ1ออนครึ่งค่ะนี่แต่เราก็บีบลงมาเลยนะแต่ว่าถ้าเราชอบหวานมากหวานน้อยนะคะจริงๆก็คือปรับตามที่เราชอบได้เลยนะคะพี่เน่ว่าเอาจริงนะ1ออนก็พอค่ะ นี่เอาแค่1ออนพอนะคะแต่ว่าเดี๋ยวถ้าหากว่าจะปรับเพิ่มรสหวานเนี่ยถ้ายังไงก็ปรับกันเอาได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่เน่ใส่เลย เขาก็จะมีความข้นๆหนืดๆเหมือนแบบนมข้นหวานทั่วไปเลยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะน้ำกาแฟนะคะ4ออนของเราค่ะเทลงไปเลย คนให้เข้ากัน แล้วเราก็สามารถที่จะเติมนมโอ๊ตนะคะหรือว่านมถั่วเหลืองนมธัญพืชอะไรของเราก็แล้วแต่ค่ะใส่มาอีกสัก1ออนนะคะเพิ่มความมันเนาะนี่เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะแค่นี้เองเอสเพรสโซ่เย็นของเราค่ะง่ายไหม น้ำแข็ง1แก้วค่ะ แล้วเราก็คนนะคะน้ำแข็งเต็มแก้ว เรียบร้อยค่ะกับเมนูเอสเพรสโซ่เย็นเจนะคะหรือว่าเอสเพรสโซ่เย็นข้าวโอ๊ตนั่นเองค่ะเดี๋ยวพี่เน่มาชิมดีกว่านะคะว่าเมนูนี้เนี่ยพอเราใช้เป็นนมข้าวโอ๊ตข้นหวานเนี่ยค่ะรสชาติเอสเพรสโซ่เย็นของเราจะเป็นยังไงมาชิมกัน ถ้าหากว่าเราดูกาแฟนะคะสีนี่ก็คือแบบว่าก็คือเป็นสีกาแฟเข้มๆได้เลยนะคะเนี่ยวันนี้พี่เน่ใช้เป็นกาแฟอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะแต่ว่านี่ลองดูคือไม่ได้ทำให้สี drop ลงไปเลยนะคะเนี่ย หุย หุย อันนี้คือจะบอกว่าดื่มได้หมดแก้วสบายๆจริงๆค่ะ อันนี้จริงๆนะไม่ได้อวยแบบนมข้าวโอ๊ตเขาเลยนะแต่ว่าพี่เน่ว่ามะลิเขาทำมาแบบตอบโจทย์จริงๆค่ะก็คือทำให้เราอ่ะได้ทานเมนูเครื่องดื่มที่เรียกว่าแบบชงง่ายๆค่ะแล้วก็ไม่ต้องไปหานมข้นหวานที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะนี่คือใช้เป็นนมข้าวโอ๊ตข้นหวานของเขาได้เลยค่ะแล้วเขาทำมาเป็นแบบขวดบีบแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือทาขนมปังทาอะไรนี่คือก็ง่ายด้วยนะคะสเปรย์ง่ายมากเลยค่ะพี่เน่ชอบมากเลยชอบมากเลยอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าจริงๆอันเนี้ยคือตั้งใจจะมาลองชิมเองเลยนะคะเนี่ยไม่ได้แบบว่ามีสปอนเซอร์ใดๆค่ะแต่ว่าไปซื้อมาไปหาซื้อมาเองนะคะเนี่ยด้วยความที่ว่าพี่เน่หาเมนูที่จะทำเมนูเจไงก็เลยแบบไปหาดูแล้วก็ซื้อมากล่องหนึ่งนะคะถือว่าเมนูเอสเพรสโซ่เย็นอันเนี้ยได้กาแฟที่เข้ม แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ากินเป็นกาแฟที่รู้สึกว่าแบบมันธัญพืชเกินไปหรือว่ามันดูแบบ ดูดื่มแล้วมันดูแบบสุขภาพเกินไปอะไรเงี้ยนะคะก็คือเรียกว่าได้เป็นกาแฟเข้มๆหวานๆหอมๆเลยจบเลยค่ะอันนี้มาแนะนำเมนูให้นะคะถ้าหากว่าอยากจะให้พี่เน่มาทำเมนูอื่นนะคะก็ถ้าไงคอมเมนต์บอกกันมาค่ะอยากจะได้เมนูเจแบบไหนนะคะเพราะว่าใกล้จะเทศกาลกินเจแล้วเนี่ยก็คือบอกมาได้เลยเดี๋ยวพี่เน่จะหาเมนูอร่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำให้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะกับเอสเพรสโซ่เย็นค่ะบอกเลยนะคะว่ารอดค่ะแล้วก็ผ่านนะคะด้วยนมข้าวโอ๊ตข้นหวานตรามะลินะคะอันนี้คือบอกเลยค่ะว่าไปลองทำกันดูได้เลยเมนูนี้ชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอสเพรสโซ่เย็นด้วยนมข้าวโอ๊ตข้นหวานตรามะลิค่ะบอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ